สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราก็จะมาทำหมูกรอบกันนะครับผมโดยใช้หม้ออบลมร้อนครับ ซึ่งผมก็เคยทำแล้วนะครับ แต่ผมคิดว่าการที่เราได้ทำบ่อยๆเนี่ยจะทำให้เรา perfect ขึ้นนะครับ สมบูรณ์แบบมากขึ้นครับ ขั้นแรกผมก็ล้างชำระหมูให้เรียบร้อยนะครับ หลังจากนั้นนำไปต้มนะครับ โดยที่ให้ส่วนหนังเนี่ยอยู่ด้านล่างนะครับผม แล้วก็ถ้าเป็นไม่ได้เนี่ยผมว่าต้มให้น้ำมันท่วมนะครับ หลังจากนั้นผมก็ใช้อุปกรณ์ในการจิ้มหนังหมูนะครับ ซึ่งมันอ่อนนุ่มลงแล้วนะครับ ให้เป็นรูครับ หลังจากนั้นก็บั้งให้มันเป็นทางอย่างนี้นะครับ บางคนก็จะทำเป็นตารางเลยก็ได้นะครับผม แต่ผมคิดว่าลองทำแบบนี้ดูนะครับ ว่าผลจะออกมาเป็นอย่างไรนะครับ หลังจากนั้นครับผมก็ใช้น้ำส้มสายชูนะครับผมทาลงไปให้ทั่วเลยนะครับ ในบริเวณส่วนหนังนะครับ แล้วเราก็จะกลับมันนะครับ แล้วก็เทน้ำส้มสายชูนั้นใส่ภาชนะนะครับ ก็จะแช่ ให้หนังหมูเนี่ยนุ่มนิ่มลงนะครับ <laughs> แล้วก็มีความแห้งมากขึ้นนะครับผม จริงๆแล้วก็แช่ไว้ประมาณ 15 นาทีครับ เมื่อกี้ หลังจากแช่ไว้แล้ว 15 นาทีนะครับ ต้มหมู 15 นาทีนะครับ แล้วก็แช่น้ำส้มสายชู 15 นาทีครับ คราวนี้เราเข้าตู้อบครับ หม้ออบลมร้อนของผมนะครับ ก็ตั้งเวลาไว้ที่ 30 นาทีครับ โดยที่อุณหภูมิอยู่ที่ประมาณ 200 องศานะครับผม รอดูผลครับ 30 นาทีผ่านไปมาดูผลงานครับ ว้าว ออกมาดูดี perfect มากเลยนะครับผม เท่าที่เคยทำหมูกรอบมาครับ แต่ถามว่ามันสมบูรณ์แบบแล้วหรือยังครับ ผมว่ายังครับ ผมก็ยังคงสอหาวิธีที่จะทำหมูกรอบอย่างสมบูรณ์แบบให้ได้นะครับ ขึ้นอยู่กับชิ้นเนื้อหมูด้วยนะครับ อย่างชิ้นนี้ผมได้มาเนี่ย เป็นส่วนที่ใกล้ๆกับนมหมูนะครับผม ก็จะมีส่วนหนังเนี่ยไม่ค่อยหนามากครับ แต่ว่าส่วนที่เป็นไขมันก็จะเป็นชั้น layer นี่ครับ ออกมาสวยสดงดงามนะครับผม ให้ดูชัดๆครับว่ามันมีความกรอบอยู่ข้างบนนะครับผม แล้วด้านข้างนะครับ ก็มี layer นะครับผม มีความสุกที่พอดีนะครับ กรอบนอกนุ่มใน จริงหรือไม่ครับ <laughs> อันนี้เดี๋ยวพอตอนผ่าก็จะรู้ครับ เอาละครับ มาถึงขั้นตอนสำคัญครับ ครับผม พอผ่าลงไปนะครับ เนื่องจากว่าผมได้ชิ้นที่มีความหนามากนะครับ มันก็เลยยังมีส่วนที่ไม่สุกอยู่ครับ ซึ่งส่วนนั้นน่ะเป็นส่วนที่ตอนต้มเนี่ยผมไม่ได้ให้มันโดนน้ำร้อนนะครับ ผมเอาน้ำร้อนออก ทำให้มีเนื่องจากขึ้นอยู่กับชิ้นหมูนะครับ มันก็เลยยัง สุกไม่พอดีนะครับ ตรงกลางครับ แต่พอชิ้นนี้ มาลองหั่นดูครับ เห็นไหมครับ มีความเด้งดึงเด้งดึง กรอบข้างนอกครับผม นุ่มข้างในนะครับ ลองดูซิว่า มันจะเป็นยังไงนะครับ แต่ผมบอกเลยว่าครั้งนี้นะครับ ผมพึงพอใจกับ ความสำเร็จที่ได้ครับเห็นไหมฮะ หนังกรอบ เนื้อนุ่มนะครับ ในส่วนนี้ เพื่อความชัวร์นะครับ ผมก็จะนำไปเข้าไมโครเวฟอีกรอบหนึ่งนะครับ เพื่อให้เนื้อข้างในนั้นสุกครับ อันนี้ ผมก็เข้าไมโครเวฟเรียบร้อยแล้วนะครับ ออกมาแล้วดูดีมากเลยนะครับผม คือไปทานที่ไหนเนี่ย เขาก็ไม่ได้ให้ชิ้นใหญ่ขนาดนี้นะฮะ <laughs> แต่ว่า ทำเองเนี่ยเราก็ทานเต็มที่เลยนะครับผมก็จิ้มน้ำจิ้มแจ่วนะครับผม ลองไปทำทานกันดูนะครับ ง่ายๆครับผม ไม่ยุ่งยากครับ